มุมพูดอะไร
มุมไหน
มุมต้นไม้
เจ้าไปไว้ยังหัน
ว้ายมันนี่แล้ว เฮ็ด ค่ะ
ผู้บ่าวล้างรถ
เอา คือว่างใส่ กระบะมันคือไปล้างมันค่ะ
เอาพวกกระสิล้างให้สะอาดแล้วเนาะ
นี่ลุงก็กำลังล้างรถนะคะว่าไปทิ้งขยะมากลับมา เอาขยะตัวนี้ขึ้นมาถิ่ม
เนี่ยมันถือว่าเจ้าก็ว่าโพดแท้คือว่าโพดแท้
ถุงนี้นึกว่ามานั่งถุงนี้เฮ้ยถุงไว้ไล่นี่
<laughs> ว่าโพดแท้คอยสิจับเราย้อนลงน้ำเหมือนน้ำคว้างอยู่เมื่อกี้เลยถึงสีแดง
นี่คือมาถิ่มหน้ามาไม่ใหญ่ถุงไว้ไล่นี่
<laughs>
ถุงนึงนี่ นี่
แล้ววายข่อย
ขยะนี่
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
ใส่อยู่ ตาวาเนี่ย
ใส่ได้อยู่
นี่จะขึ้นได้อยู่
ผู้ใส่ได้ดีพร้อมได้ป่าเอ้ย
แม่นบอก
เออ
ทางมากกับพวกเงินพี่น้องเอ้ยยังมาเรียนอยู่
เดี๋ยวสร้างเพิ่งกลับมาเดี๋ยวสร้างเพิ่งกลับมา
นะคะ
อยู่ข้างหน้ามีจักอัน
ไหน
ทาง
ไปไว้ละ เอาไว้แล้วก็ไปกิน ไปประมาณ
<laughs> บัตติว่า ครับผมใครต้องการที่จะล้างรถมาใช้บริการได้นะครับผมชัยพลคาแคร์ครับ
เลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อน ของบ้านน่ะ ตั้งใจเองก่อน
ว่าไหม
มันเป็นทุ่งเยี่ยมนะ
อ๋อวิภาวิเลสนะ
ไอ้ว่าเป็นไรยังไม่ได้ก่อตั้งอยู่อันมานี่ค่ะ
เออ เนี่ยชัยพลคาแคร์อีกเลยครับ
การที่ร้านเนี่ย
<laughs> หลายโครงการครับ
การ
สายป่าเจ้าทำความสะอาดหม่องไหนเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งดู
มันได้แล้วมันได้แล้ว
เฮ็ดให้เบิ่งดูเจ้าทำความสะอาดหม่องไหน
แต่จะมองที่ใส่ แล้วมันใส่ก็ไม่ได้เฮ็ด ตายนี่พวก
ครับเพิ่นทำความสะอาดหลังบ้านนะครับผมทั้งผัวทั้งเมียครับ เอาขยะไปถิ่มครับ
จริงๆเวลาเขาเฮ็ดงานโรงงานก็ถ้าหยุดถ้าวันหยุดทอดปั๊บทำความสะอาดห้องเขาเด้
แม่นบ่
เพราะนานๆที
เจ้าเคยเห็นงานโรงงานอยู่ติปะ
เอาเฮ็ดละเนาะ
เอ้าว่าสั่น
วันหยุดก็ทำความสะอาดห้อง มาทำงานก็ทำงานมากก็เมื่อยกันเนาะ
ครับผมเพิ่นไม่ได้ให้ยังนะครับเพิ่นล้างรถครับ เอาขยะไปทิ้งมานะครับ เพิ่งจะกลับนะครับ ก็ล้างรถเด็กล้างรถ ฮะ เขาเงือดแล้ว มันก็ยังใหม่อยู่เด้ล่ะลุง
ฮะ
รถวะ
นี่ก็
รถยังใหม่อยู่หั่นน่ะ ล้างแล้ว
ไม่เดี๋ยวแต่ว่าเครื่องยนต์มันไม่ได้รองรับ B20 ไง
เออของผมก็บ่ได้B20เหมือนกัน
ต้องตามยุคตามสมัยแล้ว มันจะใช้รถรุ่นเดิมๆไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ตามยุคตาม
เขาเจ้าไปใส่ B20 เบิดเขาก็ใส่ดีเซลถือกว่าหมู่ตัว
ฮะ
<laughs> เจ้าเคยเห็นบ่ NGV ตะกี้ถูกกว่า LPG เห็นบ่ เดี๋ยวนี้เป็นจังไดครับ NGV แพงกว่า LPG ได้ครับหันพากันไปหันไปใส่เบิดอ่ะ อันนี้คือกันเราระวังไว้
เป็นขั้นที่เป็นกลไกของมันตลาดน้ำมัน
<laughs>
คิดซะว่าลุงพลเป็นพริตตี้ล้างรถเด้อพี่น้อง กินไปล้างวานนะ